มาบวชเนี่ยคือมาทำอะไร ถ้าพูดกันชัดๆ ก็การมาหักดิบดัดสันดานตัวเอง แก้ไขนิสัยตัวเองให้ดีขึ้น ตามคำสอนพระพุทธเจ้า เรียนจริง ถึงเวลานั่งสมาธินั่งจริง บวชเอาจริง เพราะบวชเล่นเล่นสิครับ บวชไม่ตั้งใจฝึก บวชไม่เอาจริง พอออกพรรษาก็สึก ไม่เห็นได้อะไรนะ อ้าวแล้วกัน ก็ทำเล่นเล่นแล้วมันจะให้ได้อะไร จริงต้องได้ทีแล้วทำไงจริง ก็นี่ไงกำลังทำกันอยู่นี่แหละ จำไว้นะ ถ้าตั้งใจอยู่นะ พร้อมนั่นแหละ มี 7,000 วัดจะให้ไปเป็นเจ้าอาวาส ไปช่วยนะ เป็นเจ้าภาพบำรุง 7,000 วัดนี่ให้ดี ไม่งั้นถือว่าไม่ใช่คนจริง ไม่ใช่พระจริงแต่ละ ไม่ใช่ลูกพระพุทธเจ้าตัวจริงครับ ตั้งใจดัดสันดานตัวเองกันให้ดี แล้วเราจะได้มาสร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติ สร้างสิ่งดีๆให้กับพระศาสนา มาเป็นต้นแบบดีๆให้กับลูกหลานของเราต่อไปในภายหน้าครับ